สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก้ามาเชียร์เด้อครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะมีแนวทางตัวเลขของอาจารย์เซียนเขาใหญ่เป็นโค้งสุดท้ายเด้อครับผมครับ มาเบิ่งไปนำกันครับพี่น้องเนาะเผลอบ่ได้ครับผม ครับ เผลอบ่ได้พี่น้องที่ วิเคราะห์ตัวเลขนี่ครับผมจะเห็นว่าเลขของเพิ่นนี่110หน่วยเข้าเด้อครับผม388ครับพี่น้องเนาะแล้วก็ ตัวเด่นบนนี่ครับผม ครับ3กับ8นี่คืองวดว่างหันเด้อครับพี่น้องนี่งวดว่างหันเพิ่นว่างตัวเลขไว้110หน่วยครับคลิปนี้โค้งสุดท้ายครับพี่น้องเนาะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขนิดหน่อยเด้อครับผมหรือว่าอาจจะยังคงไว้คือเก่าแต่ว่าอาจจะเสริมมาครับผมที่ว่าเพิ่นได้เว้าในคลิปก่อนหน้านี้ครับพี่น้องเนาะอาจจะมีตัวเด่นตัวกัน ขึ้นมาอีกครับผมครับเอาว่ากันไว้ครับผมกันเหนียวไว้จักหน่อย ครับว่าหันเลขดับเพิ่นเอาอยู่ทุกหลักเด้อครับผม นี่ครับผมผลงานที่ผ่านมา ครับ เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์เซียนเขาใหญ่เก้ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผม ครับเช้านี้ก็สดใสครับพี่น้องเนาะอากาศเมื่อคืนฝนตกหนักจักหน่อยอยู่ครับผมครับไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์เซียนเขาใหญ่กันเลยครับ อาจารย์ครับเก้ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์เซียนเขาใหญ่ครับผม
ครับผมสวัสดีก้าวมาเชียร์ครับ
ครับ
แล้วก็ FC ที่ติดตามทุกท่าน
ครับ เอาอาจารย์
ตอนนี้จะมาสรุปโค้งสุดท้ายเนาะ
แมนเอาให้ แตกสามตัวแบบเน้นๆด้วยอาจารย์ครับผม ครับ
น่าจะแตกนะก้าวมาเชียร์
น่าจะแตกเนาะอาจารย์เนาะวิเคราะห์ครับแล้วครับ
ของ FC ของ FC ระยองอ่ะของ FC ระยองก็แตกนะมันตรงกับผมด้วย
โอ้ที่ลงไป
ครับ
ก่อนหน้านี้
ครับผมไปค้นดูสูตรเก่าๆผมไปเจอสูตรหนึ่งที่มันผิดเมื่องวดที่แล้วเนี่ย
ครับ
สูตรนี้3 ปีผิด7 ครั้ง แล้วไม่เคยผิดซ้ำด้วย
ครับผม
มันจะเป็นเหมือนอาจารย์ระยองว่าเลข7ไม่มาแล้วแน่นอนแล้วข้างบนนะ
เจ็ดไม่มีแล้ว โอ
ครับผมดับ3
้
หลักเลยนะครับ7เนี่ย
ครับ
เพราะสูตรนี้มันเป็นสูตรดับ110 หน่วยไง
ครับผม
วันที่ผ่านมามันดับ8ไปแล้วผมมา ย้อนหลังดูสถิติมันปี65ผมว่ามันผิดแล้วมันไม่ผิดซ้ำเลย
ครับผม
ผมเลยหยิบสูตรแบบเนี้ยมาใช้ที่ผมใช้อยู่นะ เพราะนี่เลยมั่นใจเลยว่าชุด2 ตัวนี่ถ้าไม่เบิ้ลไม่หามเนี่ยมีชุดเดียวแน่นอน
โอ้
ครับ ครับผม
เอาคักเด้ออาจารย์ครับผม
ชุด 2 ตัว ใช่ชุด3 ตัวนี่ก็มี2 ชุดที่ลงไปใน ของอาจารย์ระยองนั่นแหละที่เราสรุปเลขให้เขานั่นแหละ
โอ้ หกคู่
หลักร้อยวางไว้2 กับ 5เหมือนกันครับ
ไปกับครับผม
หลักร้อยวาง2 กับ 5แล้ววันนี้มีเลขมีที่มาด้วยเด้อ
โอ้เลขมีที่มาครับผม
ครับผมเลขมีที่มางวดที่แล้วนี่ก็ให้วิ่ง8ผมตอนเอา4ไปให้
ให้วิ่ง 8
คิดพลาดเลย 8เขาให้ชุดมามี89อ่ะมันออก88ซะเนี่ย
ครับ
งวดที่แล้วผมคิดว่า8ผมไม่มาไงผมไปเก่งกว่าเขาหน่อยนึง เพื่อทำให้ FC พลาดไป
ครับ วันนี้เขาจะให้
<laughs> สังเกตดูเลขเขาให้มา
ครับผม
มาละ10ทุกงวดเลยก็มาเชียร์
ครับผม
มีลงล่างงวดเดียวที่ว่า85นั่นก็เข้าหลักสิบอ่ะ
ครับ
ครับเอางวดนี้เรามาของเรางวดนี้ผมจะวิ่งเด้อพอสำเนียงอย่าว่ากันเด้อ
ครับผม
<laughs> โค้งสุดท้ายผมให้วิ่งบน2
วิ่งบน2
ครับ ตำแหน่งที่เขาจะมาได้จริงๆก็น่าจะเป็นร้อยกับหน่วย
ครับ
เดี๋ยวผม หลักร้อย2กับ5
หลักร้อย2กับ5
หลักสิบ9กับ2
19กับ2
หลักหน่วย2กับ7
หลักหน่วย2กับ7
ครับวางชุด3ตัวเลย292
292
592
592
เม็ดเดียวเน้นๆ92
92
ครับก็อยู่ในชุด9ชุดที่ผมให้ชุดแรกนั่นแหละ
ครับผม
สรุปแล้วก็ไม่หนีหรอกมันออกลาวไปกี่งวดแล้ว2งวดแล้วไม่ใช่เนี่ย
ไอ
มันออก79ไปงวดนึงแล้วก็27ไปงวดนึงอ่ะ
ครับผม
เดี๋ยวที่เหลือนี่ก่อนจะถึงหวยรัฐบาลออกมันจะออกลาวอีกไหมน่ะ
โอ้ในนี่เนาะอาจารย์เนาะ
แมน827นั่นน่ะเมื่อที่ผมไปงานศพอ่ะมันออกตัวนั้นน่ะผมไปดูโอ้โห
ครับ
ว่าจะเอาไว้ซื้อรัฐบาลสักหน่อยอย่างเงี้ย
แล้วก็มา ไอ้9 2 2 279อีกครับผม
279 279แล้วก็มา827ซ้อนๆเลย2วันซ้อนเลย
ครับ
ครับ
นี่ก็เหลือ 92
มั่นใจครับวันนี้มั่นใจเลขหลักเราเข้าแน่นอน3 หลัก
ครับ คัดเน้นๆให้แล้วครับพี่น้องเนาะ คัดเน้นๆให้แล้วครับผม
ครับ ถ้า FC ไม่มั่นใจก็เล่น9ชุดไปแล้วก็มาหนักชุดนี้ชุดเดียว
ครับผม
ครับผมถ้ามั่นใจ9ชุดก็เข้าครับ
9 ชุดนี้
ทีนี้มาเอาเลข9ชุดไงที่ผมให้ไปหลัก10 279หลักหน่วยก็279ไง
อ๋อ ตั้งแต่คลิปแรกนะครับผม
ครับผม
เดี๋ยวเอามาเทียบให้พี่น้อง FC นำ
ก็สรุปชุดเดียวแล้วก็ยังอยู่ในคลิปแรกอยู่
ครับผม
ครับไม่มีการเปลี่ยนตัวเลขเลย
อาจารย์ให้9ชุดครับผม
ครับ
นี่ครับพี่น้อง
9 ชุดแล้วก็มาสรุปให้ชุดหนึ่ง
ครับ
ครับผม
เลขมีที่มาครับผม
มาทีนี้เลขมีที่มาเนาะ วิ่ง9หลัก10
วิ่งบน9หลัก10
ครับมาหลัก10ทุกงวดเลย ชุด2ตัวมี4ชุดครับของเขาอะ
ครับผม
90
90
92
92
94
94
96
96
มันตรงกับผม92เห็นไหม
ครับผม92
ได้เลย อัดได้เลยตัวนี้อัดได้เลย
งวดว่าหันเขาให้8มาดีอาจารย์
ให้8มาแล้วก็มี89ให้มา4ชุดเหมือนกัน
บ่เป็นหยังอาจารย์ว่าแต่มาหลักสิบ
8มาหลัก10 คือกัน
มันเบิ่น 8มันเบิ่น88คือว่ามันเลยบ่เข้า
มันเบิ้ล88 ก็ให้มา89มันเบิ้ล88ไง
ครับ ครับผม
ผมเลยไปดื้อเองเอา4ไปให้นะมันเลยผิดพลาด
งวดนี้9ครับผม อาจารย์ให้4โอ้ยอาจารย์
9
โอ้ยนอนเสียดายเลย
มาแน่มาแน่
ครับผม
มาแน่มาแน่อย่าหนี9อย่าหนี 9กับ2ข้างบนอ่ะ
ครับ ครับ พอสำเนียงงวดนี้ก็โยไว้จักหน่อยเด้อครับพี่น้อง เพิ่นก็แพ้ 2 ก็มี
พอสำเนียงแกดับ2ที่ไรแกมักออกทุกปีตัว
ครับผม เพียงแต่ว่างวดว่าหันเพิ่นดับ2กับบ่มาอยู่ครับผมแต่ว่าเพิ่นก็เคยแพ้2หลายดอกอยู่ ครับ
ดับซ้ำไงงวดนี้งวดที่3แกยังดับซ้ำอีกแหละ
นั่นแหละครับผม
ผมว่าถ้าเลขสูตรดับแต่ไม่เคยดับซ้ำกัน3งวดแต่ผมบอก9มาเชียร์แม้งวดที่3ที่ผมมาใช่แต่มันออกทันทีเลยอ่ะ
ครับ
ผมจะจำไปเลยมีสูตรดีๆเนี่ยถ้ามันตัวเดียวเหมือนกันมา2งวดแล้วงวดที่3อย่าใช่เด็ดขาดดับแน่นอนออกเลยแหละ
เลขดับอาจารย์เปลี่ยนแปลงบ่ครับผมนี่
ไม่เปลี่ยนแปลงหรอกครับเหมือนเดิม
โอ้เหมือนเดิมเนาะอาจารย์เนาะ
1 กับ 1 1 กับ 4ดับทุกหลัก
ดับขาดทุกหลักบน
อยากจะฝากแถมให้ดับไอ้ตัวนี้ด้วยดิเนี่ยไอ้5 7 8เนี่ย10หน่วยด้วยนะสำหลักนะ
ฟังไว้ก็ได้พี่น้อง
7เนี่ยดับได้ถึง3หลักละ7น่ะก็เดี๋ยวให้
ครับผม
FC ไปซื้อก็แล้วกันจะดับเยอะ
แม่นอยู่ครับผม
ดับเยอะเดี๋ยว FC ปวดหัว
ครับ
ครับ ดับ 3 หลักทุกเหมือนเดิมนะครับ1
เอาแขน
กับ 4เหมือนเดิมดับ 3หลัก
ครับ
ผมก็มั่นใจว่าถ้า7ไม่มาแล้ว4มันก็ไม่มาแน่นอนก็เอามาเชียร์
นี่ครับผม ครับ
ยังไงก็เอาอยู่
ยังไงก็อย่าทิ้ง9ได้ครับผมเลข หลักสิบ
ก็ทิ้งไม่ได้เลยเลข9กับเลข2เนี่ยมาพร้อมกันแน่นอน
ครับ9กับ 2
แล้วสูตรของปู่ศรีสะเกษเนี่ยดับหลักร้อยดีมากเลยนะ3น่ะ วันนี้น่าจะผ่านทั้งบนทั้งล่างแหละไม่มาหรอก3อ่ะ
ผม ครับผม
ครับผม
เอา ก็มาเชียร์กับสิรบกวนอาจารย์สำนีเด้อครับผมอันนี้ครับผม
ครับผมครับผม
ฝนตกบ่ครับผมทั้งผล
ขึ้นแล้วบนเขาตกแล้วเนี่ย
<laughs> แล้วครับเมื่อวานนี่หนักเลยอาจารย์
น้ำจะลงไปทั่วปากช่องแล้วเนี่ย
มื้อแรงผมว่าจะมีอีกอยู่ดีนี่เมื่อคืนกันหนักด้วย
ครับครับ ถ้าของอาจารย์ระยองงวดนี้เข้า2ตัวหรือ3ตัวงวดหน้าเดี๋ยวเอามาสรุปวางหลักให้เขาอีก
ครับผม
FC จะได้มั่นใจ
ครับ
ครับผม
นี่นะครับผม สิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้เด้อครับผม ครับ
ครับผม
ซี่แตกสามตัวเด้ออาจารย์ สวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ครับ เลขอาจารย์เซียนเขาใหญ่ครับพี่น้องเนาะ โค้งสุดท้าย เพิ่นให้วิ่งบน 2 ครับผม วิ่งบน 2 ครับ คัดออกมาจากเลขหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยที่ว่าให้ห้าตัวนะครับผม คัดอย่างละสองตัวครับผม หลักร้อยได้ 2 กับ 5 หลักสิบได้ 9 กับ 2 หลักหน่วยได้ 2 กับ 7 ครับผม ครับ จะเห็นว่า 2 นี่ดับพ่อสำเนียงเด้อครับผม ครับ แต่ว่าเพิ่นก็ว่างวดนี้ขออนุญาตพ่อครับผม ครับ เพราะว่าเป็นตัวเด่นของเพิ่น สามตัว 292 592 ครับ เม็ดเดียว 92 ครับพี่น้อง เม็ดเดียว 92 บน ครับ เลขมีที่มาครับผม ครับ บ่หันเพิ่นว่าเขาให้ 8 เพิ่นไปเอามา เพิ่นว่า 8 มันบ่งามครับพี่น้องเนาะ เพิ่นเลยเอา 4 ให้ 9 มาเชียร์ครับผม ครับ จริงๆ เขาให้ 8 เลยครับผม งวดนี้เขาให้ 9 มาครับพี่น้อง ลองเบิ่ง 9 หลักสิบ บนอย่างเดียวรูดเลยครับผม หรือว่าพี่น้องซี่ก็เอาเลขหลักหน่วยแม่นมาประกบใส่ก็ได้ครับผม หลักสิบบน 9 เพิ่นก็เลยที่ชาเจ้าส่งมาให้นะครับผม ก็สิมี 90 92 94 96 ครับพี่น้องเนาะ เลขมีที่มาครับ เอา ท้ายคลิปนี้เก้ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้องพี่โชคดีเด้อครับผม ถูกหวยและเงินไปนำกัน 16 พฤษภาคม 68 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ